พี่น้องครับสวัสดีครับมาเบิ่งบรรยากาศให้อาหารช้างครับ โอ้พี่น้องครับเบิ่งนะครับชาวต่างชาติมาให้อาหารกันหลายเลยพี่น้องครับ บรรยากาศให้อาหารช้างครับชี่ช้างอ้อมเมืองพี่น้องครับอยู่อยุธยาอยู่พระเนตรช้างอยุธยาครับพี่น้องครับ เป็นบรรยากาศเพิ่นให้อาหารช้างพี่น้องโอ้ ช้างก็กินที่นะครับต้น นี่ต้นกล้วยนะพี่น้องครับต้นกล้วยมีเข่าครับมั้งครับมีเข่าต้นเข่าพี่น้องต้นเข่าหมักแตงช้างครับ ต้นข้าวโพดพี่น้องครับมั้งครับนี่ต้นเขาครับมันกินอยู่พี่น้องมันกินอยู่ครับผม ครับ นี่ครับ โอ้แน่นอนหลายพี่น้องครับเป็นบรรยากาศ ภาพสวยๆพี่น้องครับเบิ่งนะครับ ครับมันกินต้นเขาพี่น้อง ครับ สวยๆพี่น้องครับ หาชมยากพี่น้องครับคลิปนี้พี่น้องครับพี่น้องก็จะเห็นบรรยากาศ ให้อาหารช้างนะพี่น้องครับเพิ่นก็ถ่ายรูปช้างเพิ่นก็เห็นผมนั่นแหละพี่น้องครับต่างคนต่างถ่ายกัน เห็นฮอดผมนำไปแล้วพี่น้องแต่ว่าอยู่ช่องของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะนี่นะครับบรรยากาศให้อาหารช้างครับ โอ้พี่น้องครับงามหลายพี่น้องครับบรรยากาศให้อาหารช้างครับ บรรยากาศ สวยๆครับให้อาหารช้างครับมาเบิ่งทางพี่น้องครับลูกช้างครับ ลูกช้างครับ ลูกช้างครับ มาเบิ่งช้างเผือกพี่น้อง ช้างเผือกก็มีพี่น้องนะครับ นี่ครับกินมันแก้วพี่น้อง ช้างเผือกครับ ช้างเผือกครับกินมันแก้วครับ บรรยากาศดีหลายครับชาวต่างชาติก็หลายครับ ชาวต่างชาติญี่ปุ่น กับชาวยุโรปพี่น้องครับ เอเชียก็มีพี่น้อง ชาวยุโรปมันจะเบิ่งบรรยากาศทั่วๆไปพี่น้องครับเป็นก็เป็นที่เพิ่นนี่ครับ เป็นอาหารที่เพิ่นให้มาครับ นำมาให้ช้าง เป็นอาหารครับ เป็นครับเพิ่นกับขี่ช้างมาเข้ามาแล้วครับ ขี่ช้างเข้ามา คนก็มาให้อาหารหม้องนี้ล่ะพี่น้อง ครับทางผู้ก็ คนกำลังเข้ามาให้อาหารช้างกันหลายพี่น้องครับทางพุ่นครับ นี่ครับนี่ครับ สวยครับให้อาหารช้าง เพิ่นก็มาหม้องนี้แหละครับหม้องให้อาหารช้างพี่น้อง สวยครับ งามพี่น้องครับ สวยครับ ครับ นี่ครับ บรรยากาศครับ สวยเลยครับบรรยากาศตรงนี้ครับ งามหลายพี่น้องครับทางคนครับ เพิ่นก็เอาคนมาส่งแล้วก็ รับคนไปไม่แล้วพี่น้องครับ ค่าบริการขี่ช้างนะพี่น้องเนาะ ก็จะอยู่ตาม ผู้ใหญ่เล็กน้อยครับราคาก็ ซ้ำกันพี่น้องครับขึ้นทีเดียวคือได้สองคนครับ
เหนื่อยนะ
ตัวละสองคนครับ สร้างครับ
ไปดูตัวนี้ไปดู
นี่ครับ สวยงามๆพี่น้องครับ รับคนมาเลย จากงานแล้วก็มาหมองนี้แหละพี่น้องครับมาให้กินข้าวกินน้ำก่อนกินผัก กินอาหารก่อนครับ สวยครับ สวย ครับช้างเผือกก็มีพี่น้องครับ คลิปนี้พี่น้องมีความคิดยังไงก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เด้อเพียงเด้อพี่น้องครับเป็นกำลังใจให้บ่าวกำธรโดยการกดแชร์กดติดตามกดใจ สำหรับคลิปนี้ บ่าวกำธรสวัสดีครับ สวยๆครับ
ตรงนี้หนูน่าจะเก็บไว้